ครับวันนี้ดู City นะฮะ City เดิมๆเลยนะครับเดิมทุกอย่าง ตรงท่ออะไรเดิมหมด น้ำมัน E20 นะครับ จูนใช้งาน ปรับคันลงคันเร่งนะครับ เสียง โอ้ยหูอื้อ จบด้านซ้ายปิด ไม่งั้นเดี๋ยวเปิดหน้าลงแม่มันเดี๋ยวมันติดสาย หูอื้อมากเดี๋ยวเปิดกระจกก่อนหูอื้อ นะครับ รถคันนี้เดิมๆเลยนะครับ ใช้งานชีวิตประจำวันเลยนะครับ ก็จูนแบบใช้งานจริงๆนะครับ ลงคันเร่งไวนะครับแล้วก็ กดนี่วาร์ปเหมือนกันนะท่อเดิมๆเนี่ยแต่เสียงเครื่องลั่นนะครับ เล่นเกียร์ชงเกียร์ชิปได้ปกติเลยนะครับ ร้านเราก็จูนเบนซินนะครับก็ ทำมานานแล้วนะครับก็ อันนี้เป็นการจูนเบนซินก็จะต้องมีตัวนี่นะฮะ เขาเรียกว่า AF meter หรือพูดง่ายว่าคือตัวจับที่ท่อตัวนี้จับอะไรนะครับจับ การเผาไหม้นะครับจับการเผาไหม้ว่า ส่วนผสมที่มันออกมาที่ท่อเนี่ย บางหรือหนา นะครับบางหรือหนาคืออะไรก็คือว่า ถ้าภาษาชาวบ้านเลยคือน้ำมันเยอะไปน้ำมันน้อยไปอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ แต่คือคำว่าบางหรือหนาเนี่ยอากาศมันเข้าเท่าเดิมเนึกออกไหมฮะรถพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ปรับแต่งเครื่องยนต์อากาศยังไงก็เข้าเท่าเดิมไม่มีทางที่จะเยอะกว่าเดิมได้นอกจากกรองอากาศตัน นะครับแล้วไปเป่ามัน คือถ้ากรองอากาศตันเนี่ยอากาศจะเข้าได้น้อยพอเราเป่ามันก็จะเข้าได้เยอะนึกออกไหมฮะ คราวนี้อากาศเข้าเท่าเดิมแต่ส่วนผสมเนี่ย น้ำมันที่ฉีดไปเนี่ย มันเยอะไปไหมถ้าเยอะไปตัวเลขมันก็จะออกมาต่ำ ต่ำก็คือต่ำกว่านี้ ต่ำไปเรื่อยๆ9เนี่ยหมายถึงต่ำ8เนี่ยต่ำนะครับถ้าตัวเลขยิ่งมากก็คือยิ่งน้ำมันน้อยนะครับคราวนี้เราก็ปรับแต่งแบบว่าไม่ได้ให้มันกินน้ำมันนะ ปรับให้มันใช้งานดีขึ้น แต่ไม่ได้อืดแต่ว่าไม่ได้กินน้ำมันกว่าเดิมนะครับ ช่วงนี้ไหลๆนะครับ ลองกดดู ลากก็มานะครับ นี่ลากก็มาเลยนะครับ ไปปิวเหมือนกันนะครับนี่เดิมๆนะ เดิมๆเลยนะครับวิ่งแบบนี้คือเดิมๆเลยนะครับ รู้เรื่องนะครับ ก็ รถเดิมเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ก็ พอได้แรงม้าก็ประมาณ10ม้านะครับมาตรฐานนะครับไม่ได้เยอะ มากมายนะครับ แรงม้าประมาณ10ม้านะครับ10ม้าเนี่ยเบนซินเนี่ยถ้า ก็ถือว่าพอได้นะครับ แต่ถ้าดีเซลทำไมมันบวกเยอะจังดีเซลทำไมบวก50บวก100นะครับ เพราะว่าการจำกัดเนี่ยแรงม้าเนี่ย มันล็อกไว้ต่างกันนะครับของดีเซลจะล็อกมาได้เยอะกว่า พอปลดล็อกก็จะขึ้นแบบ มหาศาลนะครับ เบนซินเนี่ยแค่นี้ก็คือ วิ่งดีแล้วตืดๆนะครับแล้วก็ ถ้าในเรื่องประหยัดน้ำมันคือเราถ้าเราจูนอยู่ในขอบเขตมันก็จะประหยัดน้ำมันนะครับ รถคันนี้ผมว่ามัน ทันลองปิดกระจกค่อยๆปิด
พอ ลงหน่อยหลังลงหน่อย พอ
ลองปิดกระจกดูก่อน ลูกปืนล้อหลัง ด้านขวาเลยนี่นะเสียงนี้ นะครับ ถ้าลูกปืนล้อดังนะครับมันจะดังเป็นแบบ เนี่ยงึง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 ไอ้ดังงึงงึงเนี่ยดังลูกปืนล้อเลยนะฮะ คันนี้จะต้องไปทำลูกปืนล้อใหม่ด้านขวาเนี่ยแหละผมว่าด้านขวาหลังนะครับถ้าด้านหน้านี่ฟังเสียงมันจะฟังรู้นะฮะว่ามาจากข้างหน้าอันนี้ หลังขวาเลย ลูกปืนล้อดังแน่นอนนะครับมันจะรบกวนการขับขี่มากนะไอ้ลูกปืนล้อเนี่ย แล้วก็ผมว่า มันก็ไม่หล่อลื่นแล้วด้วยคือจาระบีอะไรเริ่มเสื่อมหมดแล้วนะครับลูกปืนมันเป็นลายเส้นแล้วนะเป็นลายมันจะดังคึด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  แล้วดังหนวกหูมากมันไม่เสียงยางนะเสียงลูกปืนเลย ถ้าขึ้นแม่แรงหรือขึ้นห้อยดูปั่นดูเนี่ยมันจะดังวืดวืดวืดถ้าเอามือปั่นนะจะได้ยินมันจะดังแบบชัดมากดังวืดวืดวืด แล้วมันจะดังตามรอบยิ่งเร็วยิ่งหมุนยิ่งเร็วยิ่งดังยิ่งดังยิ่งดังแล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันแอบเงียบนิดหนึ่งแล้วก็ดังขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยวืดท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 ืดเนี่ย ชัดเลยครับลูกปืนล้อนะครับ ยางเยิงพวงมาลัยก็ปกติดีไม่สั่นไม่อะไรนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวต้องบอกเจ้าของรถเขาให้ดูลูกปืนล้อหน่อยนะครับอันนี้น่าจะ Honda เนี่ย10 ปีลูกปืนล้อเนี่ยเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ต้องรอเวลานะครับ รถทุกรุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะ Honda คือมันผมว่าลูกปืนล้อเนี่ยมันถูอยู่ตลอดนะแล้วมันหมุนอยู่ตลอดเนี่ยเป็นแสนแสนโลเนี่ยผมว่ามัน ค่อนข้างจะ สึกหรอเยอะอุ้ย180,000แล้วมีแสนแล้วนะ อันนี้คันนี้วิ่งมา180,000แล้วนะนึกว่าแสนกว่าโลนะ นึกว่า120,000 130,000 โอเคนะครับแต่ส่วนการจูนอะไร perfect ดีก็โอเคน้ำมันได้ละ นี่แตะเบาๆก็ขึ้นปื๊ดเลยนี่แตะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ ลื่นไม่ขึ้น ช่วงนี้ไม่เราปรับแบบไม่ให้กินน้ำมันนะ ไม่ได้ปรับจูนอะไรแบบ คือคล้ายๆ จะเหมือนจะลดน้ำมันด้วยซ้ำมากกว่าค่าโรงงานแต่ว่าช่วงกดคันเร่งก็มีบ้างนะนิดหน่อย แต่โดยรวมอะลื่นขึ้นแน่นอน นี่ขับเบาๆกดปื๊ด โอเคเลยนะครับ อันนี้คือเมื่อกี้จูนบน dyno แล้วเอามา test ดูตัวนี้ข้างล่างนิดนึงเบนซินมันอ่อนไหวนะบางทีมันต้องจับ2 รอบ 3 รอบนะครับแต่ถ้าดีเซลเนี่ยมันค่อนข้างจะ มี gap จูนห่างนะครับก็เพราะนั้นก็ไม่ต้อง ตรวจสอบอะไรเยอะแยะก็น่าจะได้ โอเคอยู่นะฮะลื่นเลย ต้นๆนี่แบบ เรียกก็มาเลยนะฮะเรียกก็แวดเลย นี่เรียกอะ กดฮืดฮืดเลยฮะ โอเคเลยนะครับจบงานนะครับส่งงานได้นะครับ เบนซินใช้เวลาจูนนานนิดนึงนะครับต้องเก็บต้องอะไรดูนะครับ ช่วงยกคันเร่งตัวเลขมันจะไปเยอะเพราะอะไร ในโปรแกรมของโรงงานเนี่ย90 ต่อ 1เลยก็คือว่าเขาจะคัดน้ำมันมานะครับคัดน้ำมันก็คือว่าไม่ให้น้ำมันลง นะครับช่วงนี้ถ้าเราไปปรับมันผิดวิธีเนี่ยมันจะกินน้ำมันทันทีนะครับ โอเคครับอันนี้จบละ City ส่งงานก่อน เดี๋ยวบอกลูกค้าลูกปืนล้อไม่ได้ โอเคเลย อ่ะ เสร็จครับกดตัวนี้ครับ